เอาละฮะทุกคนก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest เหมือนเดิมนะครับ การรวมเซิร์ฟเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันบรรยากาศภายในเซิร์ฟนะฮะ จะคึกคักแค่ไหน คืออ่าเซิร์ฟผมจะรวมกับเซิร์ฟ สามร้อยสิบเจ็ด สามร้อยสิบแปด สามร้อยสิบเก้า แล้วก็ สามร้อยยี่สิบ นะครับ บอกเลยว่าเละนะฮะ อ้าวท่านอาจารย์ ทำไมท่านวิ่งช้าจังอะครับ วิ่งเร็วๆนะฮะ เข้าสู่โลกใบใหม่นะฮะ เข้าสู่โลกที่มีแต่คนพลังเยอะๆนะครับ ทำใจไม่ได้ อะไรครับเนี่ย แด่คุณคิซิน ไม่รู้ว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่บ้างนะครับ อะไรเนี่ย แจกตั๋วตีบอสเหรอ อ้าว รู้งี้มาตีวันนี้ดีกว่านะครับ ไม่น่าไปเสียเพชรซื้อรอบเลยอะ อืม อันนี้ไม่มีอะไร โบนัสคูณสองกลับมาแล้วเหรอ น่าจะมีโบนัสคูณสองนะฮะ โอเค พวกนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวดูบรรยากาศนะฮะ แชทโลกกับพวกพลังนะครับ อือหือ คลึกคลื้นกันเลยนะฮะ อ้าว วันนี้ฟาร์มเศษได้สองครั้งเหรอครับ ใช่เหรอ เดี๋ยวไปดูกันครับ ถ้าฟาร์มได้สองครั้งนี่แบบคุ้มเลยนะ เอ้ย จริงด้วยครับ อย่างคุ้มเลย โอเค เข้าไปฟาร์มกันครับ มีสามตัวละก็น่าจะชนะได้แหละ กดข้ามไปเลยฮะ เสียเวลา ฟาร์มได้สามรอบใช่ไหม เดี๋ยวผมฟาร์มสี่รอบเลย ฟาร์มเอาเศษม่วงด้วยพอดี ยังคุ้มเลยฮะวันนี้ ไปครับ ซื้อเพิ่มอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย อ๋อ เดี๋ยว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  เพชรผมหายไปไหนหมดอ่ะ เดี๋ยวนะ กดข้ามไหมฮะ เช็คก่อน ได้เศษเหลืองมาด้วย โอเค เฮ้ย ทำไมเพชรผมหายอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมก่อน สุขสันต์ตีหนู มันเล่นยังไงครับเนี่ย เอ่อ เพชรผมหายไปไหนเนี่ย อ่ะ เราจะเข้ามาทำอะไรครับเนี่ย เอา เอา โลก โลก เพชรหายนี่คือโลก โอเคมา ดูพลังกันหน่อยฮะ โอ้โห ตกไปอยู่อันดับที่ สามสิบสอง เลยนะครับ พลังรวมสูงสุดอันดับที่หนึ่งจะเป็นคุณท็อปโซนนะฮะ พลังอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้าน เดี๋ยว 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 ผมไปจัดทีมให้มันแซงดีกว่า เออ เขาเป็นหน้าเป็นตาให้เซิร์ฟซะหน่อย โอเค ยินดีด้วยนะฮะ เคซีเอ็นได้รับพลังอันดับที่หนึ่งนะครับ แต่ผมว่าน่าจะไม่ใช่พลังที่แท้จริงหรอก คนเขายังกักอยู่นะฮะ แต่ผมเอาหล่อเท่ตอนนี้ไว้ก่อนครับ โอเค เอาลูกกระจอกลงไปเหมือนเดิมนะฮะ ดูสิ อือหือ หล่อเท่แล้วฮะ แชทโลกปกติก็ค่อนข้างเงียบนะครับ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากรวมเซิร์ฟ อือหือ คลึกคลื้นนะฮะ เดี๋ยวไปดูตัวละครสุดแกร่งนะฮะ ไปดูนะว่าด้วงผมจะหล่นมาอันดับที่เท่าไหร่นะครับ ผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่าอันดับที่สิบแน่นอนนะฮะ ดูจากทรงละ แล้วอันดับประลองล่ะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน ก็น่าจะมีแต่บอทนะครับ เพราะว่าอันดับก็ยังไม่คงที่นะฮะ น่าจะอีกสัก สองถึงสาม วันนะครับ ค่อยจะคงที่ เดี๋ยวเล่นรอบฟรีห้ารอบนะครับ ไต่กับบอทก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาไต่กับคนนะครับ ให้คนเขาไต่ขึ้นมาก่อนนะ แต่ก็ไม่รอดหรอกครับ ผมว่าจะไต่ได้ถึงอันดับเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วไต่เขาล่ะครับ ได้รวมเข้ามาด้วยกันไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ ดูเหมือนว่าไต่เขาก็น่าจะไม่ได้รวมนะครับ เพราะว่าก็มีแต่เซิร์ฟยี่สิบ เซิร์ฟสามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็สามร้อยยี่สิบสองนะฮะ ตอนนี้ไต่เขามีแค่สามเซิร์ฟอยู่นะครับ ไหนดูซิ มีคนเผยพลังมาหรือยังนะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ อันดับที่หนึ่งตอนนี้นะฮะ ย้ำว่าตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นผมนะครับ พลังรวมอยู่ที่ สิบเจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่น นะครับ อันดับที่สองก็จะเป็นคุณท็อปโซนนะครับ พลังรวมอยู่ที่ สิบเจ็ดล้านแปดหมื่น นะฮะ อันดับที่สามก็จะเป็นคุณกิวดาร์นะครับ พลังรวมอยู่ที่ สิบหกล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ อันดับที่สี่ก็จะเป็นคุณ เอ วี จี เมินหรือเปล่าฮะ อ่านผิดอ่านถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ พลังรวมอยู่ที่ สิบหกล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ มาดูตัวละครสุดแกร่งกันนะฮะ โอ้โห บอกแล้วล่วงนะฮะ ด้วงผมอยู่อันดับที่เก้าเลยนะครับ ส่วนด้วงของอันดับที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นด้วงของคุณนายต้นข้าวนะครับ พลังรวมอยู่ที่ สี่ล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พัน นะฮะ ดูของหน่อยสิครับ อือหือ แน่นๆทั้งนั้นเลยนะครับ อาวุธเฉพาะสามดาวนะฮะ ส่วนตราเฉพาะนี่ซัดไปหกดาวเลยนะครับ แล้วอุปกรณ์อื่นจะเป็นคละเซตนะครับ เป็นแผ่นนี้ เอช พี ต้านทานนะฮะ ที่เหลือก็จะเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับ อัพไปที่สี่ดาวเลยนะ ส่วนการ์ด buff ก็ สี่ดาวเหมือนกันนะครับ ของแน่นๆเลยนะฮะ แต่ละคน ตัวละครสุดแกร่งอันดับที่สองจะเป็น จีนอตของคุณท็อปโซนนะครับ พลังรวมอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนนะฮะ อันดับที่สามจะเป็นราชาทะเลลึกของคุณน้องต้นนุ่นนะครับ พลังรวมอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนสามหมื่นนะฮะ อันดับที่สี่ก็จะเป็นยุงของคุณพอสหรือเปล่าครับ โอ้โห อันนี้ก็ยุงห้าดาว ห้าดาวม่วงเลยนะฮะ สุดจัดเลยนะครับ แต่ละคน ด้วงผมก็อยู่อันดับที่เก้านะฮะ โอ้โห โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับการรวมเซิร์ฟ เดี๋ยวน่าจะอีกสัก สองสาม วันนะครับ อันดับค่อยจะคงที่นะผมว่า ตอนนี้ก็ยังบางคนก็ยังไม่ได้เข้าเกมมานะครับ หลังจากรวมเซิร์ฟเสร็จผมนี่รีบเข้ามาดูเลยฮะ คึกคักมากนะครับ โอเคคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ